เสนอเนี่ยไม่ได้มีอะไร ที่มาก ที่เกินเลยไปจากสิ่งที่คอปและปคอปเสนอรวมทั้งมติครม.เมื่อกี้ดิฉันแจ้งกันนักข่าว ในจดหมายของดิฉันเนี่ยนะฮะอาจจะเดี๋ยวขอสำเนาให้ท่านเอาไปให้ท่านประธาน นะฮะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมอบ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมมอบให้ท่านนะไม่เป็นไร
ค่ะในนี้ดิฉันก็อ้างถึง หนังสือด่วนที่สุดนะฮะนร 0506 ลงวันที่ 31 ตุลาของสำนักเลขานะคะ บันทึกข้อความด่วนที่สุดของสำนักเลขาสำนักพิธีการเลขานุการ หนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 23 ตุลา อันนั้นวันอันได้ 31 ตุลานะคะ 24 ตุลา 23 ตุลา ของฝ่ายเลขานุการปคป สิ่งที่ดิฉันทำนั้นก็คือ ในนี้เป็นจดหมายก็คือ ขอเรียกร้องนะคะก็คือว่า เราอ้างถึงที่คณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาในวันที่ 25 ตุลา ลงมติรับทราบผลงานของคณะปคอป และก็ ในนี้ก็มีรายละเอียดที่อ้างถึงนะคะแล้วก็บอกว่า ให้ดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ต้องหาและจำเลย สามารถต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์และลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัวอันเกิดจากการถูกจำกัดเสรีภาพในกรณีที่ศาลอนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราว และกำหนดให้มีหลักประกันตัวด้วยนั้นชอบที่รัฐบาลจะจัดหาหลักประกันดังกล่าวให้แก่ผู้ต้องหาและจำเลยที่ไม่สามารถจัดหาหลักประกันได้ดังนั้นก็มาเรียกร้องตรงนี้นะคะให้มันเป็นไปตามนี้ และหากผู้ต้องหาจำเลยไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวรัฐบาลควรจัดหาสถานที่ในการควบคุมที่เหมาะสมไม่ใช่เรือนจำปกติอันนี้เป็นการโค้ดจากหนังสือนะคะเราไม่ได้เขียนขึ้นใหม่ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาเนี่ยเป็นเพียงเรียกร้องให้ เป็นไป ตามมติของปคอป ของปคอปและครม.นะคะไม่มีอะไรเกินเลย นะคะเป็นแต่ว่าเราต้องการให้สังคมได้รับรู้ไม่ให้เรื่องนี้นี่หายเงียบนะคะเพราะฉะนั้นในนี้เราก็ จึงขอเรียกร้องให้ท่านได้โปรดเร่งรัดดำเนินการประกันตัวผู้ถูกคุมขังทั้ง ในนี้อาจจะขออภัยนะไม่ใช่ทั้ง70คนทั้ง101คนตามเรือนจำต่างๆทั่วประเทศต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเรียนเอา70คนตามที่กรมราชทัณฑ์เสนอนะคะแต่ว่าในที่สุดเรียนมีทำงานด้วยนะคะท่านไม่ได้ปล่อยให้ท่านทำอย่างเดียวเรียนทำงานก็คือทำรายชื่อผู้ที่เราเข้าใจว่าจะ ควรจะได้รับการประกันตัวมี101คน นะคะซึ่งไม่ตรงกับ ที่ทางราชทัณฑ์ได้นำเสนอดังนั้นก็อธิบายผู้สื่อข่าวแล้วว่าอาจจะเป็นการวินิจฉัย ข้อคดีที่แตกต่างกัน เพราะว่าเรือนจำบางเรือนจำอาจจะมองว่า คนที่ผู้ต้องขังนั้นไม่อยู่ในข่ายก็ได้ แต่ว่าเมื่อเราพิจารณาว่าน่าจะอยู่ในข่ายเรานำเสนอมา101คน101คนนะคะ เพราะนั้น ดิฉันจึงอยากจะเรียนว่าที่ดิฉันนำเสนอมานี้ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่า ข้อมูลเก่านะคะเพราะนั้นเราได้ส่งเอกสารที่อ้างถึงบันทึกข้อความต่างๆเนี่ยมาหมดแล้วนะคะ และรวมทั้งรายชื่อ ผู้ต้องขังนะคะ ในแต่ละแดนนะคะรายชื่อทั้งหมดเลย และรวมทั้งในนี้แดนก็ได้แจ้งให้เห็นว่า มีรายชื่อจำนวนหนึ่งที่กรมราชทัณฑ์ไม่ได้ส่งมานะคะ อันนี้มีจำนวนหนึ่งนะคะ เพราะนั้นเดียนก็ที่มาวันนี้นี่ ไม่ได้มีโนติสใดๆนะคะท่าน ให้กำลังใจด้วยนะคะแต่ว่าอยากจะสนทนากันว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหน ในการประกันตัว ท่านได้จัด ทั้งหมดถ้าดูตาม คำอธิบายของปคอปนั้นน่ะ ในนี้มันก็จะมีทั้งพวก112มีทั้งพวกที่เจอข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเดนจึง อยากจะเรียกร้องว่า ถ้าดูตามเนื้อหาของคอปปคอปแล้วเนี่ยผู้ต้องหา112เนี่ยกับพรบคอมพิวเตอร์ก็น่าจะอยู่ในข่าย เดนจึงทำมาเป็น101คน นะคะเดนก็อยากจะ ขอความชัดเจนในปัญหานี้ว่า ยังมีอะไรที่ทางกระทรวงยุติธรรมมองแตกต่างจาก ข้อเสนอของปคอปหรือเปล่า นะคะแล้วก็อันที่สองเนี่ยมีกรอบเวลาที่พอที่จะทำความชัดเจนได้ไหมว่า มันน่าจะอยู่ในเวลาประมาณเท่าไหร่ นะคะ เชิญค่ะ
ผมเองก็ยังให้คำตอบไม่ได้ในส่วนของที่ไม่ใช่อำนาจของกระทรวงยุติธรรม คือศาลนั้นอยู่นอกเหนือการ นอกเหนือในส่วนของการดำเนินการของกระทรวงยุติธรรมเพราะเราไปก้าวก่ายไม่ได้ เป็นเรื่องของอำนาจศาลนะครับแต่ส่วนเรื่องการดำเนินการนั้น กระทรวงก็ได้พิจารณาแล้วว่าจะ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่เราพึงมีก็คือจะช่วย ในเรื่องของการที่จะ ทำในเรื่องประกันตัวใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ได้มีความคิดอยู่แล้ว ทางท่านปลัดเองท่านก็มาเรียนหารือผม ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมที่ต้องดำเนินการให้แต่ว่าการที่จะตอบคำถามเอาวันเวลาหรือเอาความชัดเจนว่าได้หรือไม่ได้จะได้เมื่อไหร่ ตรงนี้คงเรียนอาจารย์ว่ามันเหนือกรอบที่เราจะตอบได้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ขอตอบในส่วนที่เราตอบได้ว่าเราจะดำเนินการให้ในส่วนที่เป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรม นะครับท่านปลัดมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ท่านประธานศาลฎีกาเนี่ยก็ได้ปรึกษากับท่านประธานศาลฎีกาว่า ทำยังไงที่จะทำให้หลักประกันมันได้ง่ายขึ้นคือแทนที่จะต้องเอาเงินไปวางกองเนี่ยอาจจะเป็นแค่จดหมายฉบับเดียวที่กำลังทำให้ง่ายขึ้น ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมีรายละเอียดที่เราจะทำอยู่นะครับ ส่วนเรื่องภาพรวมของ ศาลเนี่ยแม้จะมีหลักประกันครบแต่ศาลก็ยังใช้ดุลพินิจได้อยู่ ว่าท่านเห็นควรจะปล่อยหรือไม่นะครับ ในส่วนของทางคอปเองเนี่ยท่านอาจารย์คณิตท่านก็พูดหลายครั้งมากว่าข้อหาที่รุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเหตุที่จะมาควบคุม ถ้าไม่มีหลักฐานว่าจะหนีหรืออย่างอื่นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำให้ท่านเห็นอย่างที่เราต้องการได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของคอปผมเชื่อว่าการสร้างบรรยากาศการปรองดองในภาพรวมเนี่ยอาจจะช่วยในส่วนนี้ได้ ซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกบทหนึ่งซึ่งทางคอปก็กำลังจะประชุมเพื่อตั้งหลักกันใหม่หลังจากที่น้ำท่วมกันมานะครับในส่วนของทางกระทรวงผมอยากจะขออนุญาตท่านรัฐมนตรีให้ทางท่านรองปลัดกับทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ได้พูดต่อนะครับประเด็นนี้กันครับ
ผมคิดว่าความคืบหน้าอันแรกที่น่าจะทำได้เลยก็คือเรื่องการจัดหาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับการประกันตัว นะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีความคืบหน้าว่าที่ไหน และหรือในลักษณะแบบไหน คือไม่สามารถอาจจะไม่สามารถฟิกได้ว่าที่ตรงนั้นที่ตรงนี้ แต่ว่าลักษณะแบบไหนขอบเขตอย่างไร ภายใต้กฎหมายพรบราชทัณฑ์มันควรจะเป็นยังไง แต่นี่มันมีพรบราชทัณฑ์ซึ่งเป็นกฎหมายดูแลอยู่นะครับ แล้วก็เกี่ยวพันเกี่ยวเรื่องอำนาจศาล เท่านั้นเองนะครับซึ่งผมมองเห็นข้อกฎหมายมีอยู่แค่นี้ ดังนั้นผมคิดว่าน่าจะสามารถเรียนความคืบหน้ากับทางท่านอาจารย์และก็ทีมงานได้ในเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องจำนวน อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจในเชิงนโยบายให้ได้นะครับ ว่าที่ท่านอาจารย์เสนอมาว่ามาตรา 112 กับพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย จะรวมอยู่ในเรื่องนี้ไหมนะครับซึ่งอันนี้ความคืบหน้าคงต้องมีได้นะครับ งั้นในส่วนของราชทัณฑ์ส่วนเรื่องการหาหลักประกันเนี่ยตรงนี้ก็กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพซึ่งดูแลกองทุนยุติธรรมอยู่เดี๋ยวคงจะเรียนความคืบหน้าอาจารย์ได้ครับ
คือในอดีตเป็นข้าราชการก็อยู่มหาลัยไม่ค่อยสันทัดเกี่ยวกับกระทรวงทบวงกรมนะคะเรียนจำได้ว่าในเอกสารที่ส่งไปเนี่ยส่งไปหลายส่วน ส่งไปอัยการด้วย นะคะและส่งไปเลขา สำนักเลขาของศาลด้วยนะคะมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือปัญหาการทบทวนข้อหา ว่ารุนแรงหรือเปล่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าปัญหาของการชะลอคดี นะในนี้เรียนอ่านเอกสารทุกชิ้นเนี่ยมันมีคำว่าชะลอคดีอันเนื่องมาจากข้อมูลและรวมทั้งกฎกติกาเพราะถือว่าเป็นระยะเปลี่ยนผ่านของความยุติธรรม นะฮะมันเป็นศัพท์ทางวิชาการที่พวกเรา ชอบนะว่าเป็นสังคมในระยะเปลี่ยนผ่าน นะเพราะนั้นในระยะเปลี่ยนผ่านกติกาบางอย่างก็เปลี่ยนแล้วข้อมูลก็เพิ่มเติมนะคะ อันนี้แล้วเพราะฉะนั้นเรียนมองว่านอกจากเมื่อกี้ที่ท่านบอกเนี่ยก็ต้องดีใจแล้วปัญหาการจัดสถานที่อย่างน้อยก็
น่าต้องได้ความ
มัน ก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเรียนพูดกับนักข่าวเสมอว่าสมัยจอมพลสฤษดิ์น่ะ ท่านก็ยังแยกเลยท่านเป็นเผด็จการแบบเต็มๆรูปแบบเลยนะคะท่านแยกเลยก็คือกลุ่มที่การเมืองนะฮะ ทั้งที่ท่านเรียกว่าเผด็จการเต็มที่ท่านก็แยกนะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณที่ได้ยินคำว่าเราจะจัดสถานที่ที่เหมาะสมนะ เรียนก็อยากจะตั้งคำถามเกี่ยวกับไอ้ปัญหาประเด็นที่เรียกว่าแล้วมีการขอข้อมูลด้วยใช่ไหมคะเรียนจำได้ว่ามีเอกสารชิ้นหนึ่ง ที่ปคอปขอข้อมูลจากอัยการ ด้วย นะคะก็คือนอกจากปัญหาการทบทวนละ
เขาเปิดให้ประกันเสร็จนะครับ ถ้าประกันเสร็จแล้วเขาเปิดทางนี้เลยให้ดูดออกมา
มีการขอข้อมูล เพราะนั้นก็คือแน่นอนเราคงไม่ไปก้าวล่วงของศาลใช่ไหมคะแต่ว่ากระบวนการยุติธรรม
เปิดให้เราก็ดู นะครับ ประกันเสร็จแล้วน้ำไปเติม ให้ ดูดออกมา
ทั้งหลายก่อนถึงศาลเนี่ย
ระบาย ของ
เราจะพอมีอะไรที่อำนวยได้บ้างหรือเปล่านะคะ
แล้วตรง นี้ไม่ไหวแล้วเราก็คุม
แล้วก็สำหรับเรื่องการจัดคน
ถ้า ท่านประกัน
ท่านจำได้ว่าในเอกสารที่อ้างถึงทั้งหมดเนี่ย
ก็ ประกันเสร็จนะครับ
พูดถึง
เราใช่ไหมครับ
112และพูดถึงพรบคอมพิวเตอร์ชัดเจน
ขนาดไม่แห้ง เพราะว่ามันจะแห้ง
ว่ารวมอยู่ในคนที่สมควรจะได้รับการปล่อยตัว
นะครับ ที่น้ำไม่เวลานะครับบางส่วนไม่น้ำ
เรียนจำได้นะคะเพราะนั้นดังที่เรียนได้แจ้งว่าเรียนไม่พูดอะไรที่เกินไปกว่าสิ่งที่ปคปพูดเพราะเรียนพอใจละ
ถ้า ก็หมุน ที่ไปเติม
เพียงแค่นั้นก็พอใจก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมตรงนี้ว่าอยากจะเก็บสิ่งที่ปคอปและคอปและครม.พูดเนี่ยให้หมดไม่อยากให้มันร่วงไประหว่างทาง
เชิญครับเชิญครับ
ก็จะมีปคอปซึ่งมีท่านรองยงยุทธเข้าใจว่าท่านรองยงยุทธเป็นประธานอยู่นะครับ แล้วก็ชุดนั้นเนี่ยก็จะมีการประชุมแล้วดูว่าข้อเสนอของคอปเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วจะแจกจ่ายไปหน่วยงานไหนดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ยส่วนใหญ่ๆก็คือเรื่องของการตั้งข้อหาเกินเลยไป ซึ่งไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมจริงๆ
มีหนึ่งข้อ
ก็มีการทบทวนข้อกล่าวหาอันที่สองก็คือว่าสถานการณ์ในภาพใหญ่เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
ก็อยากให้ทางท่านอัยการเนี่ยชะลอแล้วก็ดูเรื่องใหม่สักนิดนึง
ในข้อเรียกร้องมีชะลอคดี
ใช่ครับซึ่งสองส่วนนี้ผมเข้าใจว่าต้องไปดูว่าทางปคอปเนี่ยได้ส่งไปที่หน่วยไหนเพื่อทบทวนนะครับ
ชะลอคดี
ที่ควบคุมขึ้นมาแห่งหนึ่งคือโรงเรียนหลังโรงเรียนพล แล้วโรงเรียนนครบาลเดิมเป็นโรงเรียนนครบาลแต่เดิมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นสถานที่ร้างอยู่ กำลังจะปรับปรุงให้เป็นสถานที่ทำการแต่เนื่องจากว่า ผมเองได้อนุมัติตามคำขอที่กรมราชทัณฑ์ขอขึ้นมา ขอมีที่ควบคุมโดยเฉพาะสำหรับทางผู้ที่ต้องโทษทางการเมือง ก็เลยได้อนุมัติให้ปรับปรุงอยู่นี่เขาเมื่อกี้โทรไปเขาบอกอีกภายใน5 นาทีจะให้คำตอบมาว่าเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จก็อยากจะให้เสร็จให้เร็วที่สุดนั่นแหละคงจะหมายถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ นี่ก็บังเอิญน้ำท่วม
น้ำท่วมเลย
ทางช่างก็เลยติดขัดสักเล็กน้อยนะแต่ผมจะพยายามจะเร่งให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้คือที่โรงเรียนนอนี่เองนะครับอันนี้คือที่ควบคุมแห่งใหม่ ส่วนในเรื่องของกระบวนการที่จะเดินให้ต่อไปอีกส่วนหนึ่งก็คือ สำนัก กิจการยุติธรรมใช่ไหมครับ
เป็นคำถามสำคัญนะว่า ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์จะประกันตัวกลุ่มที่มีคดีหมิ่นคดี112พรบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือไม่คะ
แต่ว่าคงต้องไปดูในมติของปคปนะครับในมุมของคปได้เขียนไว้ชัดเจน
มี เขียน
ส่วนของคปได้เขียนเรื่องนี้ชัดเจนนะครับแต่ว่า
เขียนมาก
ในส่วนที่ปคป จะรับมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในส่วนนี้รับมาแล้วส่งมาหรือไม่ ก็อาจต้องดู
มีค่ะมีเอกสารมีแต่ดิฉัน
บทสรุปเป็นไงครับ สรุปเลยใช่ไหมอาจารย์ครับสรุปว่า
ได้ค่ะ
ทั้งสองประการทั้งสามประการก็คือหนึ่งเรื่องสำรวจ บุคคลใช่ไหมครับตัวบุคคลก็ดำเนินการไป เมื่อดำเนินการสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนในเรื่องการยื่นขอประกันผมก็เองก็คิดว่าน่าจะดำเนินการได้เลย ดีไหมครับท่านปลัดมีความเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ส่วนในเรื่องของการดำเนินการเรื่องที่ควบคุมผมก็จะเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับผมบังเอิญท่านยกโทรมาพอดีต้องการพบด่วนเรื่องที่ทำเนียบที่สภา
ได้ค่ะ